สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาจะมารีวิวเลื่อยตัดกิ่งไม้นะคะซึ่งจะเป็นเลื่อยตามงกุฎแบบนี้นะคะซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นขนาด สิบสี่ นิ้วค่ะแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นขนาด แปด นิ้วนะคะซึ่งเลื่อยสองอันนี้นะคะก็จะมีขายใน Shopee และ Lazada นะคะเดี๋ยวดาจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะเผื่อท่านใดสนใจนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันก่อนนะคะว่าเลื่อยสองอันนี้ค่ะการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างนะคะไปดูกันค่ะแกะกล่องพัสดุค่ะอันนี้เลื่อยตัดกิ่งไม้ขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะจะมีฝักสำหรับเก็บเลื่อยไว้ด้วยนะคะลักษณะฟันเลื่อยเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ด้ามจับเนี่ยค่อนข้างที่จับกระชับมือดีค่ะส่วนอันนี้เลื่อยตัดกิ่งไม้ขนาด แปด นิ้วนะคะก็จะเป็นขนาดเล็กนะคะซึ่งเหมาะสำหรับงานชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็การพับเก็บก็คือจะพับเก็บง่ายหน่อยเราลองมาทดสอบนะคะความคมนะคะของเลื่อยสองตัวนี้นะคะว่าจะคมไหมนะคะเดี๋ยวลองขนาด สิบสี่ นิ้วก่อนนะคะเลื่อยตัดกิ่งไม้ลองดูพิวความคมใช้ได้เดี๋ยวเรามาทดสอบเลื่อยตัวนี้บ้างขนาด แปด นิ้วนะคะดึงออกมาได้เลยดึงออกมาปุ๊บสังเกตตรงนี้นะถ้าเราเลื่อยโดยที่เราไม่ล็อกมันจะขยับนะคะใบมีดตัวนี้ฉะนั้นเราต้องล็อกก่อนโดยวิธีการดึงตัวนี้ขึ้นมาให้ตรงนี้เกี่ยวกับตรงส่วนนี้นะคะแล้วก็กดล็อกเพื่อให้ใบมีดไม่ขยับนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันนะคะโอ้ขาดแล้วค่ะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นเลื่อยขนาดเล็กก็ถือว่าในเรื่องของความคมนะเทียบกันแล้วสองอันนี้คมทั้งคู่ค่ะที่ดาได้ทดลองเลื่อยฟืนนี้นะคะก็คือกิ่งไม้อันนี้จะเป็นไม้เนื้ออ่อนซึ่งจะเลื่อยง่ายนะคะทีนี้เดี๋ยวจะลองมาใช้ไม้เนื้อแข็งดูบ้างนะคะนี่ค่ะอันนี้นะคะจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะซึ่งจะดูว่าเลื่อยอันนี้ค่ะสามารถเลื่อยได้ไหมกับไม้เนื้อแข็งนะคะเดี๋ยวลองกันค่ะสำหรับการเลื่อยไม้เนื้อแข็งนะคะของเลื่อยขนาด สิบสี่ นิ้วก็ยังเลื่อยได้อยู่นะคะแต่ว่าอาจจะต้องใช้แรงเยอะกว่าการใช้เลื่อยไม้เนื้ออ่อนนะคะโอ้ยไม้เนื้อแข็งโอเคได้ใช้ได้เลยทีเดียวนี่ค่ะเดี๋ยวลองใช้เลื่อยขนาดเล็กนะคะขนาด แปด นิ้วบ้างนะคะสำหรับเลื่อยตัดกิ่งไม้ขนาด แปด นิ้วนะคะก็ใช้กับไม้เนื้อแข็งได้ระดับหนึ่งแต่ว่าใบมีดจะเริ่มโยกเยกค่ะเลื่อยขนาดเล็กอาจจะไม่เหมาะกับไม้เนื้อแข็งนะคะเดี๋ยวดาจะลองใช้เลื่อยขนาด สิบสี่ นิ้วแล้วก็ขนาด แปด นิ้วนี้นะคะลองตัดกิ่งมะนาวดูนะคะว่าจะใช้งานได้ดีไหมนะคะเดี๋ยวลองตัดแต่งกิ่งนี้แล้วกันนะคะ โอเค นี่ค่ะ ตัดเสร็จแล้วค่ะ ถือว่ามีดขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะคม แล้วก็เวลาเราจับก็กระชับมือดีค่ะ ต่อมามาทดลองกับเลื่อยขนาด แปด นิ้วบ้างนะคะ สำหรับ แปด นิ้วอาจจะเหมาะสำหรับกิ่งไม้เล็กๆนะคะ เพราะว่าดูขนาดเล็กเนาะ ลองกิ่งนี้แล้วกันนะคะ โอเค เสร็จแล้วนี่ค่ะ ก็สำหรับเลื่อยสองอันนี้นะคะ ความคมใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าสำหรับท่านใดที่มีงานที่ชิ้นใหญ่ๆหน่อยก็อันนี้ค่ะ จับถนัดมือแล้วก็รู้สึกว่าจะเลื่อยง่ายกว่า แต่ถ้างานชิ้นเล็กๆก็แนะนำเป็นเลื่อยขนาดเล็กนะคะ ถ้าเลื่อยขนาดเล็กไปใช้กับงานชิ้นใหญ่ๆนะ รู้สึกว่าตรงนี้ค่ะ มันจะโยกเยกโยกเยกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ